นิทานเรื่อง กบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหนองน้ำอันกว้างใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี มีกบจำนวนมากอาศัยอยู่อย่างสงบสุข พวกกบไม่มีใครเป็นใหญ่เป็นโต ต่างอยู่กันอย่างเท่าเทียม มีแต่ความเรียบง่ายในการดำรงชีวิต แต่วันหนึ่ง พวกกบเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย และคิดว่าการมีหัวหน้าหรือมีนายมาปกครอง จะทำให้พวกตนมีชีวิตที่เป็นระเบียบและดีขึ้น กบกลุ่มหนึ่งจึงส่งตัวแทนเดินทางไปขอร้องพระอินทร์บนสวรรค์ว่า ข้าแต่พระอินทร์ผู้ยิ่งใหญ่ พวกเรากบในหนองน้ำต้องการนายมาปกครอง เพื่อให้เรามีระเบียบและมีความสุขมากกว่านี้ ขอพระองค์ได้โปรดประทานนายให้แก่พวกเราด้วยเถิด พระอินทร์ได้ฟังดังนั้น ก็มองดูพวกกบด้วยความเอ็นดู พระองค์คิดว่า พวกกบเหล่านี้แสนเรียบง่าย เราจะให้พวกมันได้นายที่ไม่ยุ่งยากและไม่น่ากลัวเกินไป พระอินทร์จึงโยนท่อนไม้ใหญ่ลงไปในหนองน้ำ นายคนแรก คือท่อนไม้ผู้สงบนิ่ง เมื่อท่อนไม้หล่นลงไปในน้ำ เกิดเสียงดังตุ้ม จนพวกกบพากันตกใจกลัว ต่างกระโดดหนีกันจ้าละหวั่น แต่เมื่อเวลาผ่านไป ท่อนไม้นั้นกลับอยู่นิ่งไม่ไหวติง ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ พวกกบเริ่มสงสัยและค่อยๆกลับมาดู เมื่อเห็นว่าท่อนไม้ไม่มีพิษสงอะไร พวกมันก็เริ่มสนุกสนาน กระโดดขึ้นไปเล่นบนท่อนไม้ และใช้ท่อนไม้เป็นที่พักผ่อน ไม่นาน พวกกบเริ่มเบื่อ พวกมันพูดกันว่า นายคนนี้ไม่ทำอะไรเลย ไม่ช่วยปกครอง หรือแก้ปัญหาอะไรให้เราเลย นี่มันไม่ใช่นายที่เราต้องการ กบจึงส่งตัวแทนขึ้นไปหาพระอินทร์อีกครั้ง พวกมันบ่นว่า พระอินทร์ ท่อนไม้ที่ท่านให้มานั้นสงบนิ่งเกินไป เราต้องการนายที่มีชีวิตชีวา และเข้มแข็งมากกว่านี้ พระอินทร์ถอนหายใจและคิดว่า ถ้าพวกมันต้องการเช่นนั้น เราจะให้สิ่งที่ต่างออกไป จากนั้น พระองค์ก็ส่งนกกระสาลงไปในหนองน้ำ นายคนที่สอง คือนกกระสาผู้ล่าเหยื่อ นกกระสาปรากฏตัวในหนองน้ำด้วยท่าทางองอาจ มันยืนด้วยสองขาเรียวยาว จ้องมองไปรอบๆด้วยสายตาเย็นชา เมื่อพวกกบเห็นนกกระสา ต่างก็รู้สึกหวาดกลัว แต่ก็คิดว่านี่คงเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ในตอนแรก นกกระสาดูเหมือนจะไม่ยุ่งกับพวกกบ แต่นานวันเข้า มันเริ่มจับกบกินทีละตัว พวกกบหวาดผวา และเริ่มตระหนักว่า พวกมันได้เชิญภัยร้ายเข้ามาในหนองน้ำของตัวเอง
เราคิดผิดเสียแล้ว นายคนนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย แต่กลับทำให้เราต้องสูญเสียชีวิตพวกพ้อง
กบจึงรีบส่งตัวแทนขึ้นไปหาพระอินทร์อีกครั้ง พวกมันร้องขอว่า
ข้าแต่พระอินทร์ ขอได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถิด นายคนใหม่นี้เป็นอันตรายยิ่งกว่าที่เราคิด เราไม่ต้องการมันอีกต่อไป
พระอินทร์ฟังคำร้องทุกข์ของพวกกบแล้วตรัสว่า พวกเจ้าไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ และยังไม่รู้จักความพอดี พวกเจ้าต้องเรียนรู้ว่า บางครั้งการมีชีวิตที่สงบสุข โดยไม่มีผู้นำ ก็อาจดีกว่าการมีนายที่นำความทุกข์มาให้ หลังจากนั้น พระอินทร์ก็ปล่อยให้พวกกบเผชิญกับผลของการเลือกนายของนกกระสาอีกสักระยะหนึ่ง เพื่อให้พวกมันตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองอย่างแท้จริง ท้ายที่สุด พวกกบที่เหลือรอดกลับมาปรึกษากันและตัดสินใจว่า
เราไม่ต้องการนายอีกต่อไป เพราะชีวิตที่เรียบง่ายและเป็นอิสระนั้น เป็นความสุขที่ดีที่สุดแล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเรียนรู้ถึงความพอดีในชีวิต และตระหนักว่าความเปลี่ยนแปลงที่เราคิดว่าอาจนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า อาจกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายกว่าเดิมได้ หากเราไม่รู้จักประเมินสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันให้ดี นิทานเรื่อง งูกับปู ในลำธารสายหนึ่งที่ใสสะอาด และเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มีปูตัวหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อว่า เป็นสัตว์ที่ซื่อตรงและรักความยุติธรรม ส่วนในลำธารเดียวกันนั้น ยังมีงูน้ำตัวหนึ่ง ที่ลื่นไหลและเจ้าเล่ห์ มันมักใช้เล่ห์เหลี่ยม ในการได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการ วันหนึ่ง งูน้ำและปู เกิดบังเอิญเจอกันใกล้ชายฝั่งของลำธาร งูน้ำทักปูด้วยเสียงอ่อนโยนว่า
สวัสดีเจ้าปู ดูเหมือนว่าเราจะอาศัยอยู่ในที่เดียวกันมาตั้งนาน แต่เราไม่เคยได้ทำความรู้จักกันเลย ทำไมเราไม่ลองเป็นเพื่อนกันดูล่ะ
ปูมองงูน้ำด้วยความสงสัย แต่ด้วยความที่มันเป็นสัตว์ที่มองโลกในแง่ดี และไม่ชอบมีปัญหากับใคร จึงตอบกลับด้วยมิตรไมตรีว่า
ได้สิงูน้ำ ฉันเองก็คิดเหมือนกันว่า การมีเพื่อนใหม่เป็นสิ่งที่ดี
แม้ทั้งสองจะเริ่มเป็นเพื่อนกัน แต่ปูยังคงระมัดระวังตัวอยู่เสมอ เพราะมันรู้ว่า งูเป็นสัตว์ที่เชื่อถือได้ยาก เวลาผ่านไป งูน้ำแสดงท่าทางเป็นมิตร มันชวนปูพูดคุยเรื่องต่างๆ และแม้แต่ช่วยปูจับปลาตัวเล็กๆมาแบ่งกันกิน งูน้ำ แสร้งทำตัวเป็นเพื่อนที่ดี เพื่อให้ปูลดความระแวง มันพูดจาดีจนปูเริ่มเชื่อว่า งูน้ำอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ใครๆพูดกัน อยู่มาวันหนึ่ง งูน้ำเกิดความหิวจัด แต่มันไม่สามารถหาปลาได้ตามปกติ เมื่อมันเห็นปูที่กำลังนั่งสงบอยู่ริมธาร มันเกิดความคิดขึ้นว่า
ปูตัวนี้ก็อยู่ใกล้ๆ และดูง่ายดายที่จะจับกิน ทำไมเราต้องลำบากไปหาปลาให้เหนื่อยด้วยล่ะ
งูน้ำแอบเลื้อยเข้าไปใกล้ปูอย่างเงียบเชียบ เตรียมจะโจมตี แต่ปูผู้มีสายตาไวและประสาทสัมผัสที่ดี สามารถสังเกตเห็นท่าทีของงูน้ำได้ทัน มันรีบถอยหลังและพูดว่า
เจ้างูน้ำ เจ้าเพื่อนรักของฉัน ทำไมเจ้าจึงมีท่าทางแบบนี้ เจ้ากำลังจะทำอะไรฉันหรือ
งูน้ำพยายามปกปิดความตั้งใจ มันยิ้มอย่างมีเลศในว่า
เปล่าเลย ข้าเพียงแค่เดินเข้ามาใกล้ๆเพื่อทักทายเจ้าเท่านั้น
แม้ปูจะฟังคำพูดของงูน้ำ แต่มันไม่เชื่อสนิทใจ เพราะปูเคยเห็นพฤติกรรมของงู ที่หลอกลวงสัตว์ตัวอื่นในลำธารมาก่อน ปูจึงคิดหาวิธีป้องกันตัวเอง ขณะที่งูน้ำยังคงเลื้อยเข้าใกล้ ปูก็ตัดสินใจใช้ก้ามอันแข็งแกร่งของมัน หนีบเข้าที่คองูอย่างรวดเร็วและแน่นหนา งูน้ำดิ้นไปมา แต่ไม่สามารถหลุดออกจากก้ามของปูได้ ปูพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า
เจ้างูน้ำ ข้ารู้ว่าเจ้ามีแผนร้าย ข้าคิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่เจ้ากลับทรยศต่อมิตรภาพที่ข้าหวังดีมอบให้
งูน้ำซึ่งถูกจับไว้แน่น เริ่มร้องขอความเมตตา
ปล่อยข้าเถอะ ข้าสำนึกผิดแล้ว ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกเลย
ปูจ้องมองงูน้ำอยู่อึดใจหนึ่ง ก่อนจะปล่อยงูน้ำให้เป็นอิสระ แต่มันกล่าวคำเตือนว่า
ข้าจะปล่อยเจ้าเพราะข้าไม่อยากทำให้เลือดตกยางออก แต่ขอให้เจ้าจงจำไว้ว่า มิตรภาพไม่ใช่สิ่งที่จะนำมาเล่นสนุก หากเจ้าคิดทรยศต่อใคร เจ้าจะต้องพบกับผลลัพธ์ที่เลวร้าย
หลังจากนั้น งูน้ำก็เลื้อยหนีไปด้วยความอับอาย ส่วนปูก็กลับไปใช้ชีวิตของมันตามปกติ และไม่ไว้วางใจงูน้ำอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า มิตรภาพควรตั้งอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์และจริงใจ หากเราคิดจะหักหลังเพื่อน หรือคนที่หวังดีกับเรา ผลลัพธ์ที่ได้จะกลับมาทำร้ายเราในที่สุด เช่นเดียวกับคำโบราณที่ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด หรืออย่าคิดทำร้ายผู้อื่น เพราะบาปนั้นจะย้อนคืนมาสู่ตัวเรา นิทานเรื่อง วัวขี้เกียจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในชนบท มีชาวนาขยันคนหนึ่ง ชื่อว่า ลุงเหมย ลุงเหมยเป็นคนมีน้ำใจและมีชื่อเสียงในเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงในไร่นาอย่างดี ที่บ้านของลุงเหมย มีวัวสองตัว วัวตัวหนึ่งชื่อว่าทองดี เป็นวัวหนุ่มขยันขันแข็ง แข็งแรง และมีนิสัยสุภาพ ส่วนอีกตัวหนึ่งชื่อว่า ดำเกียรติ เป็นวัวที่ตรงข้ามกับทองดีโดยสิ้นเชิง ดำเกียรติขี้เกียจไม่อยากทำงาน และมักหาเหตุผลเลี่ยงงานอยู่เสมอ ทุกเช้า ลุงเหมยจะพาทองดีกับดำเกียรติออกไปทำงานในนา ทองดีมักรีบลุกขึ้นแต่เช้า เดินไปเข้าคอกเพื่อรอให้ลุงเหมยมาจูงออกไป ดำเกียรติกลับทำท่าทีอิดออด ล้มตัวลงนอน ทำเป็นป่วย หรือบางครั้ง ก็หนีไปหลบอยู่หลังคอก
เออ ดำเกียรติเอ๋ย เจ้าจะขี้เกียจอะไรขนาดนั้น งานก็ไม่หนักหนาอะไรเลย
ลุงเหมยพูดพลางถอนหายใจ ทุกครั้งที่ออกไปทำงาน ทองดีจะลากคันไถหรือเกวียนด้วยกำลังเต็มที่ ส่วนดำเกียรติกลับเดินเชื่องช้า ทำตัวอิดออด หรือแกล้งทำเป็นล้มลงกลางทาง เพื่อที่จะได้พัก บ่อยครั้งที่ทองดีต้องทำงานแทนส่วนของดำเกียรติ จนเหนื่อยแทบหมดแรง ลุงเหมยพยายามอบรมดำเกียรติอยู่หลายครั้ง แต่ดูเหมือนเจ้าวัวขี้เกียจ จะไม่ยอมเปลี่ยนนิสัย วันหนึ่ง ลุงเหมยคิดว่า
ถ้าข้าไม่หาวิธีสอนบทเรียนให้ดำเกียรติรู้จักความรับผิดชอบ มันคงไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองแน่ๆ
วันรุ่งขึ้น ลุงเหมยตั้งใจพาวัวทั้งสองตัวไปที่ไร่ไกลบ้านซึ่งมีหญ้าสดเขียวขจีมากมาย ดำเกียรติเห็นหญ้าสด ก็รู้สึกตื่นเต้น และกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ในที่สุดข้าก็ได้พักเสียที ดำเกียรติคิดในใจ เมื่อไปถึงไร่ ลุงเหมยผูกทองดีไว้กับต้นไม้ใหญ่ พร้อมทั้งให้อาหารและน้ำแก่ทองดีอย่างเต็มที่ ส่วนดำเกียรติกลับถูกผูกไว้ที่มุมไร่ ซึ่งไม่มีหญ้าหรือร่มเงา ลุงเหมยพูดกับดำเกียรติว่า
เจ้าขี้เกียจนัก ข้าจะปล่อยให้เจ้าได้พักสมใจ แต่เจ้าจะไม่ได้รับอาหารหรือร่มเงาใดๆ จนกว่าเจ้าจะยอมทำงาน
ดำเกียรติทำหน้าหงุดหงิด แต่คิดว่าตนเองสามารถทนได้ เพราะเชื่อว่าลุงเหมยคงใจอ่อนในไม่ช้า ผ่านไปหนึ่งวัน ดำเกียรติเริ่มหิวโหยและกระหายน้ำ มันมองดูทองดีที่นั่งพักใต้ร่มไม้ และได้รับอาหารอย่างอิ่มหนำ พลางคิดว่า
นี่เราอาจจะคิดผิดเสียแล้ว ถ้าเราทำงานอย่างทองดี เราก็คงไม่ต้องทนหิวและลำบากแบบนี้
พอถึงวันที่สาม ดำเกียรติไม่สามารถทนได้อีกต่อไป มันส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ลุงเหมยเดินเข้ามาหาและพูดว่า
เจ้ายอมรับแล้วหรือว่าสิ่งที่เจ้าทำมานั้นผิด หากเจ้าสัญญาว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นวัวที่ขยันขันแข็ง ข้าก็จะให้อภัยเจ้า
ดำเกียรติพยักหน้า และส่งเสียงร้องเหมือนกำลังขอโทษ ลุงเหมยจึงปล่อยมันและพากลับบ้าน นับแต่นั้นเป็นต้นมา ดำเกียรติพยายามทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่อิดออดหรือหลีกเลี่ยงงานอีกเลย มันกลายเป็นวัวที่ลุงเหมยภาคภูมิใจ และได้รับการดูแลอย่างดี นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเข้าใจว่า ความขยันขันแข็ง และความรับผิดชอบ เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ผู้ที่ขี้เกียจย่อมต้องเผชิญกับความลำบากในที่สุด ขณะที่ผู้ขยันย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดี ไม่ว่าจะเป็นคำชื่นชม ความไว้วางใจ หรือสิ่งตอบแทนที่ควรคู่กับความพยายามของตน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ